ตอนนี้นะครับเรากำลัง วัดระดับน้ำหรือภาษาอังกฤษคือ static water นี่ครับตัววัดระดับน้ำ เป็น ตัววัดระดับน้ำแบบมาตรฐานนะฮะ ไอ เอส โอ เลย แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด อ่ะลงไปเลยครับ นี่ครับทีมงานของเรา คนที่ตัดทรงผมเหมือนบางระจันนี้คือช่างมืด แล้วก็ หมวกเหลืองนั่นช่างแอป อันนี้ช่างต้อม ช่างสามหันหน้านะครับ นี่ช่างสามครับไอเฮียนี้ เมาตลอดเวลา นี่ถึงน้ำแล้วครับ นี่ถึงน้ำแล้ว กี่เมตรครับผม
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดเมตรนะครับ นี่พอเดินน้ำแล้วดังวีดนี่ มันกลัวน้ำครับมันย่านน้ำมันเลยลง เอาอีกที โอเคครับ นี่คือ static water เอาหมุนหมุนขึ้นเลยครับ ระดับน้ำสิบเจ็ดเมตรนะครับ บ่อลึกหกสิบเมตร ทีมงานของเราก็มีเนี่ยฮะ สี่คน ช่างมืด หันหน้าหนะครับช่างมืดสลอ ช่างแอปช่างต้อม ช่างสาม ไอช่างสามนี่มีหลายชื่อครับช่างแหลวก็ได้ เออเป็นคนคุมหลิกหกศูนย์หนึ่งอยู่ เจาะเสร็จเรียบร้อย กำลังกำลังตอนนี้กำลัง จะต่อแป๊บเหล็ก เชื่อมแป๊บเหล็กลงไปนะฮะ ได้น้ำบึม
ถามว่าน้ำกินไปไว้ไหนนะ
นะฮะ แล้วก็ ถ้าเกิดสนใจอยากขุดเจาะน้ำบาดาลก็ติดต่อได้เลยครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด ห้า สาม สาม ห้า ห้า ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด ห้า สาม สาม ห้า ห้า ติดต่อช่างปลาได้โดยตรงเลยครับ ขอบคุณครับ